นี่เรามีตังค์แล้วเนี่ย300เนี่ยเห็นปะ
ใช่เลย
ว้าเอ้ยว่ะ
ไม่กลับมาเต็มแล้ว
โอเคเฮ้ยวันสุดท้ายชิวๆวันสุดท้ายชิว
โอเค
ไม่กลัว
แค่ถ่ายผีตัวใหม่
ได้ถ่ายผีตัวใหม่ ซื้อกล้องไอ้ซื้อไฟฉายซื้อไฟฉาย
มึงทำดีมากเลยวะโดยที่สุดของมึงนี่คือทำให้ได้วิว
เดี๋ยวอัด ไอ้เจอ NTR ซื้อไงวะ
เอาไฟฉาย20 บาทพอนะ
โอเคโอเค
เออราคาถูกใครมันกด250 บาทวะ
กดไงวะ
อันนี้นี่เดี๋ยวกูกดให้เดี๋ยวกูกดให้ flashlight
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ใครมันกดวะ
ไม่ใช่กูละหนึ่งอะ
ไอ้พี
เพื่อคุณภาพคลิปไง
หยุดดิ เอาได้แค่เดียวเหรอออเดอร์ เอากล้องอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อ๋อเนี่ยโดน
เฮ้ยโดนอะไรอะเฮ้ยคืออะไรอะ อ๋อเขาส่งของมาให้โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยกูกดตากู
สั่งมา
เอ้ย กดแล้ว
โอ้ยโดน เหี้ยหอยเป็นไข่เลย
แม่งโคตรชุยเลยเขาไปใหญ่กูอะ
ข้างหลังนั่นนึง
นี่เอ้าเดี๋ยวเราสั่งมาเกินเหรอ
เอ้าแล้วมันมีเกิน
นี่นะของแถมของแถม
นี่ไงเก็บ2อันเลย
ไอเหี้ยแม่งจุยแม่งจุยของกู
เฮ้ยมึงเก็บ2ไฟมึงอย่าตายเลย
เฮ้ยเรากำลังพุ่งขึ้นไปว่ะ
รู้ได้ไง
เอ้ยถึงแล้วอ่ะโคตรไวเลย
ถึงดาวอังคารแล้วไป
โคตรไวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยเปิดมาตัวหน้าเลย
เฮ้ยตัว
อะไร โอ้โหอ๋อไอ้ที่ซ่อมไอ้ซ่อมไอ้ซ่อมไอ้ซ่อม
เฮ้ยเราต้องถ่ายเจ๋งๆถ่าย
ถ่ายแล้วไอ้ใครปิดประตูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันขึ้นมาไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพื่อน
เฮ้ยเอาบอลมันขึ้นมา
เฮ้ยอะไรกันเหี้ย
โย่สวัสดี what's up man เรามาดีเรามาดีเรามาดี
ไปแล้ว
เรามา
วีพีโบวีพีโบ
เฮ้ยมันไปข้างหลัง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 ไปไปไปออกมา
เราแม่งเก็บสวยพีนะโคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ยเราแม่งพุ่งมาตัวแรกเลยเหี้ย เฮ้ยเสียบใครวะ
สแกน ซ่อมข้างล่างซ่อมข้างล่างซ่อม
เฮ้ยมันเดินอย่างนั้นเรายิบ
โอ้ my god โต
ว่าตัวแล้ว
ข้ามีซ่อมด้วยมี3ตัว
ไอ้ข้างหน้าซ่อมไม่ออกมาแล้วนะระวังนะกำลังหาเราอยู่
เฮ้ยมันพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว
ใช่เหรอมันพุ่งมาแล้วไหน
อ๋อไม่ใช่
ตาบอดพี
เอาแก่แล้ว
เฮ้ย
แก่แล้ว
มันขึ้นมา
ข้างหน้ามีตัวนึงปะ
ไอผีมันกำลังขึ้นมา ไอผีมันขึ้นมาทางด้านซ้ายเนี่ยไปขวาเดี๋ยวเจอเลย นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทำไมข้างหลังข้างหลังมันมาพี่
ผีข้าง
ผีข้างหลังมังผีข้างหลังมังพี่
ไอผี เนี่ยคนแก่นี่แค่คนแก่
ไอ้เหี้ยลิไอ้เหี้ย react คนเก๋ ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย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 
มาแล้วทางกลับมามีสองตัว
โอ้ไม่เอาไม่เอากูไม่โดนอัดตูดกูไม่โดนอัดตูด
พี่เดี๋ยวมึงกับกูแล้วพีท
เราแยกกันซะแล้ว จะมีที่อะไรไหม
ไอ้เหี้ยในห้องนี้ต้องมีสักตัวพีท
ไม่ใช่กูตก
พีทต้องหาทางกลับไอ้เหี้ย
ทางกลับมีสองตัวนะเรา
ช่วยกูด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงใครตาย
อะไร
เสียงซ่อม
อะไร
พี่มานี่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 
เอ๊ะจะได้กู
มานี่ดิ นี่พี่ทางออกเนี่ยพี่เจอแล้วทางออกนี่ไง
ว่ายว่าย
เฮ้ยพี่ขึ้นแล้ว
ช่วยกูด้วย
ลอกออกมาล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 อกมานี่คุณผู้ชมผีเยอะคุณผู้ชม
ขึ้นมาได้กูขึ้นมาได้กูขึ้นมาได้ขึ้นหนีแล้วขึ้นหนีแล้ว
ไอ้เดินตื่นตูด
พีทไอ้เหี้ยมันต้อง
เอาใครตายเนี่ยเดี๋ยวกูรีไวให้กู
รีไวไม่ได้
เอารีไวไม่ได้เหรอ
เออช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ พีทเราต้องอ้อมมาพีท
ที่ไหนอะ
เฮ้ยเจอกล้องพีทเก็บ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 กล้อง พีทเก็บกล้องพีทเก็บกล้องเออช่วยกูถ่ายช่วยกูเฮ้ยพีทพีทพีทไอ้ส้มมาไอ้ส้มมา
ในมุม
ตัวอะไรด้วย
พีทพีทกลับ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 
ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวพีทพีทมานี่หน่อยพีทมานี่หน่อยหาได้ถ่ายก่อน
เริ่มต้องทำให้ได้ด้วย
เฮ้ยมาแล้ว
ส้มมาส้มมา
ไอ้สัตว์ส้มมาแล้ว
ไอ้เดินอยู่ไหนไอ้เดินอยู่ไหนไอ้เดินอยู่ไหน
ไอ้เดิน
พี่เราต้องไปช่วยเดิน
ไอ้เดินอยู่ตรงนั้นนะเจ๋งตรงสามแยกอะตรงนั้นเลย
สามี เฮ้ย
ไอ้ตรงนั้นนะเจ๋งที่เราอยู่ข้างบนอะคือเจพีมันเรียกใช่คนแก่อะ
โอเคโอเค
ที่ไหนวะ
ไอ้พี่ไอ้เดิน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 
นี่นี่
เฮ้ยเป็นสายไฟ
วิ่งไปเดินวิ่งไป เดินวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไอ้เดินระวังข้างหน้าไม่มันล้างตัวเลย
โอ้ ยดักเต็มเลย
เอาเดินไปไหน เดิน
มีถ่ายแม่งก่อนไอ้เหี้ย
เดินขึ้นไปทางบนเดินไอ้เจ๋งข้างบน
โอ้ดาราเฮียดารา
ไอ้ชิมัน
เอาคือ
อ๋อมันเข้ามาในนี้ไม่ได้เนี่ย
เออ
ชิบหายแล้วเดิน
เอ้ย
เฮ้ยพีทพีทยังมีความหวังพีทเชื่อกู
ไอ้บอลดูกูอยู่ใช่ไหม
ไอ้เดินมันไปไกลขึ้นเนี่ย400 เมตรแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กูหาพวกมึงไม่เจอ
มันโหลงแล้ว
จำทางเดิน
เดินฆ่าตัวตายเดินฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเดี๋ยวเกิดใหม่เดี๋ยวเกิดใหม่
ไม่เอากูไม่เอาไอ้เหี้ยนั่นอันตูดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เดินมัน
เดินข้างหลัง
ไอ้เดินอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนั้นนะเจ๋งไอพีทอะไอพีทเรียกฉันคนแก่
พีทกูจะออกไปช่วย
เดินไปข้างล่างเลยเดินข้างล่างนั่นแหละ
เดินเดินเดินผ่านนะเดินผ่านนะมุม
ใช่เหรอ
นั่นไงเดินข้างล่างนั่นแหละตรงนั้น
เดินเดิน
เจ๋งตรงนั้น
เฮ้ยแล้วไอ้บอลนะ ไอ้บอลแม่งไอ้บอล
ไม่ใจตรงนั้น ตรงศพวัวเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอามา
ตรงศพวัว
โอ้ยเอาไปให้กูหน่อย
เดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้าย
ไม่ได้
ระวัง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 
โอ้ยพอดีบอล
โอเคพีทปาไปกันเถอะ ตายก็จบแล้วไอ้เหี้ย
สัญญาณขาดบอลกูขอโทษเฮียไม่ดี
วคำพีทกับจิงมีชีวิตรอด
เออสวัสดี
เฮ้ยสวัสดีโอ้โหชื่อแม่งคุย
คือคนน่ารักเลย
มาเรามาดูคลิปกันเถอะไอ้เหี้ยวันนี้ต้องได้700วิว
เนี่ยไอตัวที่นี่แหละ double kill ไอ้เหี้ยกูกับไอ้ได้ตายเพราะไอ้เหี้ย
เฮียแม่งโคตรน่าเกลียดเลยตัวเฮียนี่เฮ้ย
มีคนดู500คนแล้ว600แล้ว
โอ้ยถึง700
200
เรียกฉันคนแก่ไอ้พีท
เนี่ยพีทเนี่ยผีมันอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยมึงดูนะเขาบอกอยู่ข้างหลังมึง
มีเงินการละวัด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย700แล้ว700แล้ว700
นี่มันน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ย
จริงดิน่ากลัวจริง
ใช่นะกลัวเนี่ยมึงดูนะตอนกูจะออกไปช่วยเดินนะกูเอา
อ้าว
เฮ้ยโอ้1,500
พี่ว่าไง
พี่ว่าไง ป่ะ
กูนอนเลยเฮ้ย
ไปนอนดีกว่าโอ้ยเนี่ยภารกิจใหม่โอ้โห2 day to 3,000 K
โอ้โหสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โล่งนี่โล่งนี่โล่งนี่โล่ง
อะไรไม่ได้เหมือนโบส
ไอพี่ก็มีกล้องใช่ป่ะพี่
ใช่
สู้ๆเว้ยเฮ้ยพีท
เฮ้ย
ขวาขวาพีท
ทำไม
ตัวใหม่เหรอ
เอาใหม่
เฮ้ยมันวิ่งไม่มันวิ่งไปเรื่อยเว้ยเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเดี๋ยวมันจะเหนื่อย
กูจะเหนื่อยก่อนเลยจริงๆกูจะเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยก่อนอ่ะ
โอ้ยสองตัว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 
เอ้ยเอโยเอโย
โยชิวโบชิวโบชิว
อะไรวะเนี่ย
ไอ้กูไปถ่ายคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
พีทพีทมึง
Let's go
เฮ้ยกูรอคำนี้อยู่เลยเพื่อนไม่สวยเว้ยความคิดมึงยังกูรอมึงจากนี้อยู่เลย
ตามมาแล้ว
ไอ้บอลไปไหนอะไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล
อยู่นี่ไง
ไอ้บอลยี่เลยมึงอะไรเดินมึงเอาไปไหน
กูกลัวกูกลัวเอ้ยเหนื่อยเอ้ยปวด
มันมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
เฮ้ยสามตัวเลย
วัววัว
เฮ้ย
ว้าว้า
โอ้ย
ว้าไอ้ยาจะกลัวจะกลัว
มันวิ่ง
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยเครื่องตกเครื่องตกเครื่องตก
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันคือ map อะไรวะมันไม่ map อัศวินเหรอ
เออมันไม่ก็เป็นปวด
ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางไปอ่ะ
ไม่มีทางตันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยตันไอ้สัตว์ต้องกลับ
งั้นต้องกลับไปเอาเครื่องที่ศพไอ้โง่ไอ้เหี้ยมันอยู่อ่ะ
เชี่ยมันเฝ้าอยู่อ่ะกลับเถอะกลับเถอะซื้อใหม่ก็ได้ ชีวิตไม่คุ้มหรอกไปไปไป
เอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
ชีวิตนี้มีอะไรตั้งเยอะ
พี่เหนื่อยพี่เหนื่อย เกิดเกิดจะตาย
ไปตายกัน
เอ้าสวัสดีเพื่อน
เฮ้ยแมปเหี้ยอะไรเนี่ยแม่ง
แมปโรงพยาบาลว่ามันเหมือนโรงพยาบาลเลยแต่มันมีอัศวิน
เหมือนโรงพยาบาล
ต้องไปอีกทางหรือเปล่า
ไม่พี่มานี่พี่มานี่นี่มาอีกประตู
เฮ้ยมันตายไปหมดแล้ววะ
อาจจะมีแค่3ตัวเลยก็ได้
เฮ้ยชิมันมาอีกไอ้เหี้ยมันมีแค่ตัวลูกตาเหรอวะ ฮัลโหลฮัลโหลผู้ชมท่านผู้ชมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมา
ระวังข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมเหี้ยเลยกดปิดประตูไวชิบหาย พีทกูจะบอกว่ามันต้องกดคลิกซ้ายอัดด้วยนะ ไม่ใช่กดถืออย่างเดียว
โอ้ กดซ้ายเหรอ กูต้องกดคลิกขวา
ไม่เป็นไรพีท
กล้องไม่ได้ขอด
กูได้เลย ไอพีทมึงถ่ายหน้าตัวเอง
เอ้ยเซลฟี่
ทำไงอะพีททำไงอะพีททำไงอะ
กด R
เอ้ย มาอยู่กล้องกูอยู่กล้องกู พีทมองกล้องหน่อยพีท
โอ้สวัสดีครับคนวันนี้อยู่กับรายการ เราอยู่แค่ตรงนี้กันจริงๆ
ป่ะขึ้นเถอะไอ้เหี้ยกูว่าเอาคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวกล้องกูเองเพื่อนพีท
ให้กูด้วย
มึงไม่ได้กดถ่าย
โอ้โห
โกบะหมี่โน
เฮ้ยมันมีหนมยูโซเบฟยูอาร์เดอะเบสเฮ้ยเดี๋ยวมีคนชมมึง
เอ้ย โกบะหมี่นมโก
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีบทชื่อเทพมากซ่า007ด้วยมึงเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นคอมเมนต์ตัวเองไอ้เหี้ยธนกิจดูนั่น
ธนกิจธนกิจดูนั่น
What the fuck
What the fuck
เหี้ยเทพมาร์คซ่า007
ไอ้เหี้ยมันมีแต่ลูกตา ก็แม่งมันมีแค่นี้เว้ย นี่กูถ่ายอะไรเนี่ย นี่กูถ่ายอะไรเนี่ย อ๋อเซลฟี่
ทำไมคนในวิวมันไม่ด่าพีไว้บอกจูบิดพีได้อะ
จบแล้ว800วิววันแรก ไปนอน
นอนไม่ไหวแล้ว
นอนในชีวิตจริงเหรอ
ใช่ ยัง
กูเป็นกระสอบทรายแล้วสินะ
ไอ้กล้องพี่จะถ่าย นั่นอยากถ่ายไหม
อยากลองถ่ายดูขอลองถ่ายได้ไหม
กดคลิกซ้ายถ่ายด้วยกดคลิกซ้ายถ่าย เฮ้ยอะไรอะ
กูอะไร
อะไรไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังมึงระวัง
เฮ้ยข้างหลัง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 
โอ้ยมันมนุษย์เค้กมนุษย์เค้ก
พีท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 กูแทงให้พีทกูแทงให้ ไอ้พีทตายตากองตายถอยมาเดินถอยมาเดี๋ยวกองตาย
เดี๋ยว เดี๋ยว ตาม
ไอ้เดินถอยมา
ศพไอพีทตามศพไอพีท ตามศพไอพีทถ่ายตามศพไอพีทอ่ะกลับเถอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันระเบิดมันระเบิด
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้โห
เอา ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยบอลอยู่สุขบอลตายคู่เลย
เอางี้ว่าเราไปสำรวจลึกๆกันมะเรารีบวิ่งไอ้พวกที่นี่อ่ะ
ลึกๆเหรอ
ลึกๆเลยเอาลึกๆเลยกูว่าเราได้แน่นอนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกู
เรามีอุปกรณ์กลับบ้านไปเนี่ย
ไม่มี
ชิบหาย
เอาชิบหาย
อุ้ยมึงดูดิไฟฉายโอ้โห
โอ้สวยแล้ว
อืม สว่าง
Backroom ด้วย
เอออะไรอ่ะ
อะไรไหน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 
เอออะไร อะไรมึงเห็นว่ามันเป็นควันควันน่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนอ่ะไม่
ดูดิ
อ๋อต้องไปนะ
เห็นนะบอลชื่ออะไรวะ
ไม่มันแค่ควันหรือเปล่า
แค่ควันเปล่า
เออแค่
เฮ้ย
เออเฮ้ย
ควันพีท
มันมีควันจริงนะน่ะมันคือควันอะไร
ไอพีทพีทฝากถ่ายหน่อยพีท
ไหนจริง
เชี่ยควันมันมีกลิ่นหึ่งอะไรไม่รู้เนี่ย
พีตดปะวะ
ทางนี้
ดีมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันมาแล้วตัวตาแดง
เฮ้ยเฮ้ยตัวตาย
มันอยู่ข้างหลัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตาย
อุ้ย
ยู
ตาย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 
ไอเชี่ยเดี๋ยวนะมันเป็นเขาวงกตไอเหี้ยต้องจำทางดีๆ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แย่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยข้างหน้าอะไรอะข้างหน้าผีข้างหน้าผีผีพีท
ว้ายว้าย
เดี๋ยว
โอ้ยกูโดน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 
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยเลย
เออ มืดหมดเลยมืดดิ
กูโดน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 
ไม่เอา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 
อ๋อ อ๋อพีทกูช่วยมึงอยู่พีท
โอ้โหแมปโคตรกว้าง
พีทกูช่วยมึงอยู่พีทกูช่วยมึงอยู่พีท
เอ้า
อยู่ข้างหลังมึง
ฮัลโหลอยู่ไหน
ไอ้เดินมาแล้ว
ฮัลโหล
เอา
กู
เจ๊
ออกมาแล้วกูไปทำงาน
เอาไอพีทไม่กลับประตูแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกูมาลึกแล้ว
เจ๋งอยู่ลึก
เฮ้ยเหี้ย
เจ๋งคนเดียว
กูก็ไม่รู้เจ๋ง
ไอ้เหี้ยตาเดียวกับผีมันตามอยู่จริง
ไอ้มึงเจ๋งอยู่นั่นไง เจ๋งอยู่นี่ไง
นี่เจ๋งนี่เจ๋งนี่
ผีมาผีมาผีมา นี่นะไอ้ขี้ขาดนะทุกคน
นี่เลยคนแรกเลย
ไอ้พีทมึงแม่งคนให้
เกี่ยวหลาแล้วมั้งไอ้
พี่เราต้องถ่ายนานๆเราเพิ่งถ่ายไปแค่ 70% เพิ่งถ่ายไป
เดินเดินเดิน เอา
ว่า
30% เอง
ไปใส่ไปใช้กูไปใช้
โอ้โหแม่งโยนไปข้างหน้าไอ้เหี้ยขอบคุณมาก
ยังไม่ได้โยน
เฮ้ย ผี
เอา ไม่โยนเหรอ้
เฮ ยผี
อะไรนะอะไรนะ
ไปเลยพวกเรา ก็
ไปบนหลัง
ไอ้บอลมันตามมึง
ว้า
กูว่าเราต้องเก็บตังค์ซื้อหน้าหน่อยแย่ที่หาทางกลับบ้านอะถ้าเราจะถ่ายยาวๆเฮ้ยปิดประตูหาแม่มึง
โอ้ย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 เออ
อ้า อ้า
ไอ้พีทมึงฆาตกรไอ้เหี้ย
ไอ้ขี้ป๊อตไรแว่น
อีอ้า
ไอ้บอลจะดาวแว่นมาโดนกู
อ้าเออ
จะตายคู่เลยไอ้พีทเนี่ยความผิดมึงเลยพีทเนี่ยความผิดมึงเลย
ไม่นะ
กูทำอะไรผิดอ่ะ
มึงขังเพื่อนนะ
กูไม่ได้ทาง
ไอ้ฆาตกรวันเสาร์ไว้
พีท
มันยังไม่รู้ตัวเลย
กูจะวิ่งไปเก็บไฟฉาย พีทกูฝากกล้องไว้กับมึงนะพีทพีทฝากกล้องไว้กับมึงถ้ากูตายแล้วก็เอาฟิล์มนี้คืนไปบนห้องทีนะ
ตรงนั้นเลยเหรอ
เพื่อยอดวิวพีท
โอเค
เก็บไฟฉาย2 อันโอเค พีทมึงปิดประตูทำเหี้ยอะไรพีทมึงเปิดประตู ไอ้ควาย
ถึงเวลาแล้ว
เฮ้ยพี่ถ่ายแมงมุมก่อนพี่ถ่ายแมงมุมก่อนพี่ถ่ายแมงมุมก่อน
เอ้ยเจ๋ง เอ้ยหน้ามึงสวยดีนี่
แต่ผีเหมือนเดิม
ใช่
และผีก็เข้าประตูเขาแล้วเหมือนเดิม
เราเดินไกลๆเลยเฮ้ยพีทเฮ้ยอะไร
เฮ้ ยตัวนั้นไอ้ตัวนั้น
ตัวนั้น
เออข้างหน้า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 
ตัวอะไรไหนข้างหน้าไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
ไหน
เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะเฮ้ย
หน้าหน้า
เออไม่ต้องไปเหรอ
เฮ้ยโคตรเท่เลยเฮ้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 ย
เฮ้ย
โอ้
อะไร
server shutdown
เอ้า server shutdown
อ้าว
เอา จริงปะเนี่ย
เอ้า
ผู้ชายเจอเอลเดอร์แมน
โอ้จบแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน งั้นไปนอนมะไปนอนมะไม่ไหวละ
โอเคนอนเลยก็ได้